ข่าวสามสีวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวบันเทิงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าวงการบันเทิงทั้งไทยและเทศมีอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับละครกระแสดีดวงตาที่ 3 เจมส์มาและมิวนิษฐาฟินแน่นอน
ต้องรอติดตามนะฮะ คือในเรื่องเนี่ยตรีการที่รับบทโดยเจมมานะครับ เข้าเมืองมาตามหาปุ้มหรือว่ามิวนิษฐานะฮะที่หนีจากบ้านมานะฮะ คืนนี้แหละทั้งคู่จะพบกันเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้ไปเจอกันนานหลายปีครับ แน่นอนด้วยพลังของความรักความคิดถึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ต้องทำให้ตรีการเนี่ยโอ้โหออกอาการดีใจสุดๆ ไม่ได้เจอปุ้มนะฮะ ได้เจอครั้งแรกเลยไม่ได้เจอนานแล้ว ก็เลยเข้าไป ทั้งจู่โจมด้วยการกอดหอมนะฮะ แต่ว่าเรื่องกลับตาลปัตรฮะเพราะว่าปุ้มดันบอกว่าเธอไม่ได้ชื่อปุ้ม แต่ชื่อปาริสานะฮะ พร้อมร้องตะโกนให้คนช่วยเลยนะฮะฉากนี้ดูเหมือนจะเป็นฉากสั้นๆ แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนี่คือถ่ายกันนานมาก เพราะว่าพี่เหมียวปวันรัตน์ผู้กำกับนะฮะต้องการให้มีความโรแมนติกด้วยนะครับโอ้โหก็รอติดตามละกันคืนนี้จะเป็นอย่างไรจะฟินจิกหมอนหรือเปล่าเนอะ ก็คืนนี้อย่างที่บอกนะฮะ สองทุ่มครึ่งนะฮะช่อง 3 กด 33 ดูสดฟินสุดเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะ ดวงตาที่ 3 EP 2 ไปปั่นกันด้วย
อีกหนึ่งนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าใจบุญสุดๆเบลล่าราณีแคมเปญรอบนี้ทำบุญใหญ่จะที่ไหนอะไรยังไงเอ่ยไปชมกันก่อน
เมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าได้ลงรูปคู่กับคุณแม่ ขณะที่เธอเนี่ยสวมชุดไทยอย่างสวยสง่ามากๆเลยนะคะ แบบนี้อยู่ในวัดค่ะ แต่ไม่ได้ลงแคปชั่นบอกรายละเอียดแต่อย่างใดนะคะ ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่เดินทางไปทำบุญด้วยกันค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพกับเบลล่าถ่ายร่วมเฟรมกับพระสงฆ์นะคะ พร้อมเล่าว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเบลล่ามีโอกาสได้ไปรำถวายพระธาตุเชิงชุมในงานนมัสการพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครค่ะ จึงทราบข่าวบุญการบูรณะปิดทองของพระธาตุพอกลับมาก็เลยบอกบุญต่อค่ะ ก่อนที่จะรวบรวมปัจจัยส่วนตัวแล้วก็ปัจจัยจากกัลยาณมิตรทั้งหลายเนี่ยไปซื้อทองคำหนัก 103.35 บาท รวมถึงปัจจัยเงินสดบางส่วนนะคะ เพื่อถวายทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่เมืองจังหวัดสกลนครนั่นเอง ซึ่งได้ถวายแล้วก็ส่งมอบให้แก่ทางวัดนะคะ เพื่อไปดำเนินการจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยมีการนำข่าวมาบอกบุญทุกคนให้ได้ทราบได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ
ยังไงข่าวสามสีออนไลน์ก็ขออนุโมทนาบุญกับเบลล่าด้วยนะคะ มาตอกย้ำความสำเร็จค่ะกับการคว้ารางวัล Asia Responsible Enterprise Award 2021 ค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะคะที่ตอกย้ำความสำเร็จโดยการคว้ารางวัล Asia Responsible Enterprise Award 2021 นะคะหรือ Area 2021 2 สาขา ซึ่งรางวัลนี้นะคะจัดมอบโดย Enterprise Asia ค่ะ งานนี้นะคะคุณพิทักษ์รัชกิจประหารค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ ได้รับรางวัล Responsible Business Leadership นะคะหรือรางวัลผู้นำวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนธุรกิจ สู่ความยั่งยืนคำนึงถึงประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้ค่ะ PTG ยังได้รับรางวัล Social Empowerment จากโครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะคะเป็นกิจกรรม CSR ค่ะที่ได้ไปเติมความสุขแล้วก็ทำเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ทุกๆชุมชนอยู่ดีมีสุขค่ะไปฟังเสียงของผู้บริหารกันค่ะ
จริงๆ วันนี้องค์กรของเรานะครับ เราได้รับถึง 2 รางวัล รางวัลแรกเป็นเรื่องสาขา Responsible Business Leadership นะครับ ส่วนรางวัลที่ 2 เป็นเรื่องของ Social Empowerment PT เราเนี่ยเรื่องการทำธุรกิจนี่นะครับ เราทำธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งแต่เรื่องของกำไรอย่างเดียว เราใช้ระยะเวลากว่า 30 ปีในการทำธุรกิจ แล้วเราคิดและคำนึงถึงนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับชุมชนที่เราอยู่ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ และโดยเฉพาะในปีที่แล้วเรามีโครงการทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับ และเรื่องของค่ายอาสานี้เราคงจะมีการต่อเนื่องทำอย่างนี้ไปทุกๆ ปี แล้วจะมีการขยายเพิ่มนะครับจำนวนโครงการให้มากขึ้นครับ
และพี่เกรท วรินทรนะคะ เผยว่าร้านอาหารต้องไปรอดแล้วก็ยันไม่ทิ้งพนักงานทุกคนค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจเลยนะคะที่รับผลกระทบจากโควิด -19 แบบเต็มๆนั่นก็คือร้านอาหารพี่เกรซบอกเลยนะคะว่ารายได้ลดฮวบเหลือแค่ประมาณ 20% เท่านั้นแต่กระนั้นก็แล้วแต่ยังไงก็คือไม่ไล่พนักงานออกนะคะพร้อมกับยืนยันด้วยนะคะว่าจะดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดเพื่อให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้
อื้อฮือ
หล่อจริงๆไปฟังเสียงพี่เกรซกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับเสียงละทวย
Delivery มันก็ พอได้ แต่เอาจริงก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ปกติถ้าสมมติว่าคนไปนั่งได้100%อะไรเงี้ย แต่พอมันเหลือ Delivery เนี่ย รายได้มันจะเหลืออยู่แค่ประมาณแบบ 20 ซึ่งมันน้อย อย่างน้อยมันก็ยังเยียวยา และยังมีincome ที่ เราสามารถ ให้กับลูกน้องเขาไปดำเนินชีวิตเขาต่อไปได้ ทางผมกับทางร้านเรามีนโยบายอย่างหนึ่งที่เห็นตรงกันว่าเราไม่อยากทิ้งพนักงาน เราไม่อยากปลดพนักงาน เพราะว่า เรารู้ว่าเขาก็ต้องพึ่งเรา แล้วเราก็ไม่ได้อยากปิดร้านอะไรเงี้ย ก็จะมีคนที่ยังแบบใจรักและยังอยู่กับเรา แล้วก็คิดว่าสถานการณ์มันดีขึ้น เราก็จะลุยไปข้างหน้าด้วยกันอะไรเงี้ย กระทบหนักๆช่วง ล็อกดาวน์รอบสองรอบเนี้ย ก็ที่กระทบเยอะๆครับ แต่ก็ยังไหวยังไหว
นักแสดงช่อง 3 ชวนทำบุญวันมหิดลเพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราช
ทุกวันที่ 24 กันยายนของทุกปี ก็ถูกกำหนดให้เป็นวันมหิดล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ด้วยการเชิญชวนร่วมบริจาค เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช ผ่านทางทุนธงวันมหิดล สามารถบริจาคผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ หรือจะบริจาคโดยตรงที่ศิริราชมูลนิธิที่ตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งบัญชีธนาคารต่างๆ ซึ่งมีเกือบครบทุกธนาคารเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แฟนละครใจเต้นลืมริววชิรวิชญ์โชว์ซิกแพคในละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน
เป็นอีกหนึ่งฉากเซอร์ไพรส์เลยนะคะกับฉากนี้ค่ะที่ทุ่มทุนนะคะยอมถอดเสื้อโชว์ซิกแพคกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ได้นางเอกอย่างน้องแยมเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนหมู่บ้านมากระตุกผ้าขนหนูให้พวกเราได้ชมกันค่ะหลังจากฉากนี้ออกอากาศไปบอกเลยว่ากระแสในโซเชียลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าให้คะแนนเต็ม10ไปเลยจ้าซึ่งกว่าจะได้เห็นฉากนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะเพราะว่าผู้จัดอย่างน้องโดนัทเองเนี่ยนะคะก็ต้องงัดทุกกลยุทธ์มาเกลี้ยกล่อมกว่าริวจะยอมถอดเสื้อเข้าฉากนี้ได้นะคะบอกเลยว่างัดทุกเหตุผลมาเลยนะคะซึ่งจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนัทเนี่ยใช้เหตุผลหรือใช้เป็นคำสั่งนะคะเพราะว่าบอกว่าริวต้องถอดเสื้อริวต้องโชว์ซิกแพคแล้วก็ริวต้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแต่บอกเลยว่าสิ่งที่โดนัททำเนี่ยดีงามมาก
อืม ดีค่ะ อ่า
ดีมากค่ะ
เลยนะคะ
ดีต่อคนไทยมากๆค่ะ เห็นแล้วชื่นใจ
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นน่ะน้องริวเขินน่ะไม่อยากแสดงฉากนี้นะถึงขั้นไปบอกคุณแม่ว่าให้ไปบอกทีมงานหน่อยได้ไหมเออ
จริงเหรอโถหุ่นดีขนาดนี้โชว์ไปเถอะลูก
ใช่
โอ้ย
เนี่ยแล้วถามว่าน้องไม่มั่นใจอะไรลูกหนูไม่มั่นใจอะไรคะในส่วนนี้
อืม
ถูกค่ะ
เป็นการคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมอย่างมากเลยนะ
ค่ะ
ถูกค่ะ
คะนี่
สร้างรอยยิ้มมากๆเลยนะคะ
มีการแบบปั๊มกล้ามก่อนถ่ายด้วยนะ
นี่นะคะโอ้โห เห็นความตั้งใจของน้องริวและทุกฝ่ายขนาดนี้แล้วนะคะ คืนนี้ก็ห้ามพลาดค่ะ ต้องติดตามกันต่อกับละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน ไปช่วยลุ้นกันนะคะ ว่าพี่ตุ๊กยานีที่ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นยายนวลยายแท้ๆของตั้มหรือน้องริววชิรวิทย์นะคะ เมื่อทราบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งแล้ว จะหาทางรักษายังไงต่อ รวมถึงต้องให้กำลังใจออนนะคะ น้องแยมมัธิรา ที่เพิ่งจะบอกเลิกแฟนของตัวเองอย่างพี่ดะชาคริตแย้มนามไปเมื่อคืนนี้ เธอจะสามารถ move on ได้เลยหรือเปล่า คืนนี้ห้ามพลาดค่ะ กับละครเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ดูสดฟินสุดนะคะ
อายกมลเนตร say yes หลังแฟนหนุ่มว่านชัยคุกเข่าขอแต่งงานสุดชิคกี้
เป็นอีกคู่รักที่เคมีเข้ากันมากๆสำหรับน้องอายกมลเนตรนะคะกับยูทูบเบอร์หนุ่มว่านฉายอาสาพาไปหลงหรือว่าว่านฉาย AF5 ค่ะคู่นี้เขาเพิ่งเปิดตัวว่าคบกันไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะแต่ถ้าเกิดความรักสุกงอมเวลาก็ไม่สำคัญค่ะฝ่ายชายก็เลยทำเซอร์ไพรส์ค่ะคุกเข่าขอฝ่ายหญิงแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกนะคะที่มีต้นไม้ใบไม้ ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ โดยน้องอายก็ได้โพสต์ Instagram นะคะ โชว์แหวนเพชรเม็ดเป้งเลย พร้อมข้อความว่าตื่นเต้น พิมพ์อะไรไม่ถูกแล้วน้องก็พิมพ์ไม่เป็นภาษาเลยค่ะ คือน่าจะตื่นเต้นจริงๆนะคะ ก่อนจะลงรูปคู่แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ว่านฉายอาสาพาไปหลง ที่เขาจะเป็นอากงในวันที่หนูเป็นอาม่าอุ้ย
อื้อฮือ
ส่วนฝ่ายชายว่านฉายก็ลงรูปแบบรัวๆเช่นกันนะคะ พร้อมบอกว่าอายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นขึ้นมาเห็นความสดใสนั้นทุกเช้า
โอ
ทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนทำให้ชีวิตมีความหมายกว่าที่ผ่านมา
้
ไม่อยากเดินคนเดียวอีกต่อไปแล้ว อยากให้อายเป็นคนข้างๆ ที่อยู่เดินทางด้วยกันตลอดไป แต่งงานกันนะ โอ้ยหวานน้ำตาเรียกพี่เลยค่ะ
หวานมากอะ
ยังไงยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะน้องอา
ใช
ค่
ย
่
ะ
เมฆวินัยไกรบุตรสุดปลื้มภรรยาคลอดลูกคนที่ 3 ตั้งชื่อน้องเมิร์ส
พี่เมฆวินัยนะคะได้ลงรูปและคลิปต้อนรับลูกคนที่ 3 ซึ่งเป็นลูกสาวค่ะตั้งชื่อให้ว่าน้องเมิร์สนะคะลืมตาดูโลกเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาน้ำหนักแรกคลอดอยู่ที่ 2,834 กรัมค่ะน่ารักนะช้างจำมั่มมากๆซึ่งพี่เมฆก็ได้เขียนใน Instagram นะคะเป็นความรู้สึกสั้นๆของคุณพ่อค่ะบอกไว้ว่ายินดีต้อนรับครับลูกสาวร้องลั่นเลยนะรักลูกครับข่าวสามสีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เมฆและครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยคุณแม่คุณลูกด้วยค่ะ
พ่อของบริทนีย์ สเปียร์ยกธงขาวยอมยุติการเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สิน
นี่เป็นเรื่องเป็นราวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะกับกรณีของเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงป๊อป Britney Spears ที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2020 เพื่อขอยุติข้อตกลงผู้พิทักษ์ทรัพย์ที่คุณพ่อของเธอเจมี่ สเปียร์สเป็นคนดูแลอยู่นะคะซึ่งตามข้อตกลงดังกล่าวทำให้พ่อของเธอนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องการดูแลสุขภาพโดยรวมและการจัดการทรัพย์สินของเธอมาเป็นระยะเวลากว่า 13 ปีนะคะแต่ในที่สุดค่ะเจมี่ สเปียร์สก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลในลอสแองเจลิสเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาขอยุติการเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สินและควบคุมชีวิตลูกสาวหลังจากที่เขาเคยกล่าวต่อศาลเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าเขาจะยอมถอยจากการเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาและยังอ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของลูกสาวเท่านั้นค่ะทั้งนี้นะคะคำร้องดังกล่าวก็ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้พิพากษาผู้ดูแลคดีนี้เสียก่อนนะคะซึ่งทนายความของบริตนีย์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าการยื่นคำร้องครั้งนี้นั้นเป็นชัยชนะทางกฎหมายอีกครั้งของบริตนีย์ในขณะที่คำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ถอดถอนเจมี่ สเปียร์สจากฝ่ายทนายของบริตนีย์นั้นมีกำหนดนัดพิจารณาในวันที่ 29 กันยายนนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคอยอัปเดตกันต่อนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
ปิดท้ายด้วยข่าวของสาวลิซ่าปล่อยโซโล่เดี่ยวลาลิสาทำให้บิงทั่วโลกตื่นจะตื่นแค่ไหนไปชมกันค่ะ
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh.
กรี๊ดค่ะบลิงค่ะกรี๊ดออกมาค่ะเป็นไงคะดูแล้วก็คือปลื้มปริ่มน้ำตารื้นมากภูมิใจในตัวคนไทยอย่างน้องลิซ่าจริงๆเลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าผลงานเพลงลาลิซ่าที่ปล่อยออกมาเนี่ยสมการรอคอยมากๆเอาจริงๆเนี่ยน้องก็เป็นกระแสมาโดยตลอดเลยนะคะตั้งแต่เปิดตัวว่าจะมีโปรเจกต์นี้จนมาถึงช่วงของการปล่อยโปสเตอร์ teaser และก็ MV ที่เราได้ชมกันในวันนี้ค่ะและยอดวิวที่พุ่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นการการันตีความรักของแฟนๆที่มีต่อน้องจริงๆทำยอดวิวทะลุ 9 ล้านวิวนะคะไปในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงและ 5 ชั่วโมงต่อมาค่ะล่าสุดตอนนี้พุ่งไปที่ 27 ล้านวิวแล้วนะคะขณะที่ในโลกออนไลน์เนี่ย #today is Lalisa Day เนี่ยติดอันดับ 1 เทรนด์ Twitter ในประเทศไทยและ #Lalisa ก็ติดอันดับ 1 เทรนด์ Twitter โลกไปเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ ซึ่งกระแสจากคนทั่วโลกที่มีต่อผลงานนี้ของน้องลิซ่านะคะล้วนแต่เต็มไปด้วยพลังบวก หลายคนชมค่ะว่าน้องใส่ความเป็นตัวเองลงไปแบบสุดๆ มีกลิ่นอายความเป็นฮิปฮอปแบบที่ลิซ่าชอบ มีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ และ beat เพลงรวมถึงเนื้อเพลงท่อนฮุกที่ติดหูมากๆ ซึ่งน้องลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเธอเข้าไปมีส่วนร่วมกับเพลงนี้ในเกือบทุกกระบวนการ ทั้งเลือกเพลง Styling MV น้องเข้าไปทำเองทุกอย่าง เพื่อให้ผลงานนี้สะท้อนความเป็นตัวตนของเธอออกมาให้มากที่สุดค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงท่อนแรปนะคะ ต้องบอกเลยว่าไฟลุกมากค่ะ ที่มีการใส่บีทดนตรีแบบไทยๆ และใส่ชุดไทยประยุกต์สีทองนะคะ จากแบรนด์ไทยอย่างอาซาวาค่ะ ที่ตัดเย็บจากผ้าไหมยกลำพูน ลายพันจักรพรรดิยกทองนะคะ ประดับด้วยคริสตัลจากชวาลอฟสกี้ค่ะ พร้อมสวมเครื่องประดับนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกี้ยวนะคะ รังสรรค์โดยแบรนด์ไทยอีกเช่นกันค่ะ Hooks by ประภากาศนะคะ ในขณะที่ฉากด้านหลัง หลายคนบอกแล้วว่าเห็นแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของปราสาทหินในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องอีกด้วย ซึ่งกว่าเราจะได้รับชม MV เพลงนี้กันเนี่ยน้องทุ่มเททำงานอย่างหนักมากๆนะคะ ถ่ายทำยาวนานกันถึง 4 วันเลย น้องเองก็เต็มที่มากค่ะ มีพลังเท่าไหร่ ใส่ไปจนหมด แล้วก็ระหว่างทำงานก็มีทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ สมาชิกในวงนะคะ อย่างจีซู เจนนี่ แล้วก็โรเซ่เนี่ยคอยให้กำลังใจน้องอยู่ในกองถ่ายอย่างใกล้ชิดค่ะ พร้อมกันช่วยโปรโมทผลงานให้กับน้องเล็กของวงอีกด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ได้ซื้ออัลบั้มของน้องไปแล้ว
ค่ะ
น้องเขาได้ใส่เป็นตั๋วทองหรือว่า Golden Ticket ไปด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งตั๋วทองอันนี้คือมีคุณค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดมาคุณได้ตั๋วทอง คุณสแกน QR code ไปปุ๊บเนี่ยนะคะ คุณจะได้ของรางวัลพิเศษที่น้องลิซ่าเป็นคนเลือกให้กับมือ
โอ้โห
แล้วก็ส่งไปให้ที่บ้านอีกด้วยอุ้ยดี
เลอค่ะ
มากๆและจริงๆนอกจากเพลงนี้ยังมีอีกเพลงด้วย
ที่สุด
อา
ชื่อเพลงว่ามันนี่ก็ปล่อยออกมาให้ฟังเฉยๆ ยังไม่มี MV แต่เชื่อว่าน่าจะมี
อืม
MV ออกมาให้ได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
และนี่คืออัปเดตข่าวบันเทิงรอบสัปดาห์ของข่าวสามสี ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงทั้งไทยและเทศได้ที่ Facebook Fanpage ข่าวสามสี